แมตช์ระหว่างเกาหลีใต้พบสหรัฐอเมริกาในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2025 คืออีกหนึ่งเกมที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วเอเชียและทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การพบกันของสองชาติจากคนละทวีป แต่คือการปะทะกันของสไตล์วอลเลย์บอลที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ระหว่างทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว ความคล่องตัวเกมรับเหนียวแน่น และวินัยแท็กติกอย่างเกาหลีใต้ กับทีมมหาอำนาจลูกยางหญิงของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นร่างสูงพลังการตบหนักหน่วงและระบบทีมที่แข็งแกร่งระดับแชมป์โลก ก่อนเริ่มการแข่งขันบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความคึกคัก เสียงเชียร์จากแฟนบอลหลากหลายชาติสะท้อนก้อง สื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นพิเศษ เพราะนี่คือหนึ่งในแมตช์สำคัญของสัปดาห์ที่ส่งผลต่ออันดับโดยตรงในตาราง VNL 2025 สำหรับเกาหลีใต้เกมนี้มีความหมายอย่างยิ่งในการพิสูจน์ศักยภาพของทีมยุคใหม่ หลังจากผ่านช่วงเปลี่ยนถ่ายนักกีฬาและแนวทางการทำทีม พวกเธอต้องการแสดงให้โลกเห็นว่าทีมจากเอเชียยังสามารถต่อกรกับทีมระดับท็อปของโลกได้อย่างสูสี ขณะที่สหรัฐอเมริกาเองก็ไม่ต้องการสะดุด เพราะทุกคะแนนมีผลต่อเส้นทางสู่รอบสุดท้ายและการรักษามาตรฐานของทีมแชมป์ เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น เซตแรกเปิดฉากด้วยความเร็วสูงทันที เกาหลีใต้เลือกใช้เกมบุกที่เน้นการกระจายบอลอย่างรวดเร็ว ตัวเซตเตอร์พยายามหลอกบล็อกด้วยลูกสั้น ลูกไหลหลังและการเล่นบอลเร็วหน้าเน็ตเพื่อหลีกเลี่ยงบล็อกสูงใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ขณะที่ทีมสหรัฐอเมริกาเน้นเกมเสิร์ฟกดดันตั้งแต่ต้นเสิร์ฟพลังหนักและเสิร์ฟลอยที่เจาะจุดรับบอลของเกาหลีใต้ ทำให้เกมรับต้องทำงานอย่างหนัก แต่ด้วยความคล่องตัวและการอ่านเกมที่ดี ผู้เล่นแนวรับของเกาหลีใต้ยังคงประคองเกมไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม แต้มต่อแต้มในช่วงต้นเป็นไปอย่างสูสี แฟนบอลได้เห็นแรลลี่ที่ยาวและดุเดือด การรับบอลแบบพุ่งสุดตัวการเซฟลูกยากๆ และการเล่นเกมสวนกลับที่ฉับไวสหรัฐอเมริกาเริ่มได้เปรียบจากความสูงและพลังการตบ โดยเฉพาะบอลหัวเสาและบอลหลัง 3 เมตรที่โจมตีได้อย่างเฉียบขาด แต่เกาหลีใต้ก็ไม่ยอมง่ายๆ พวกเธอใช้ความเร็วและความแม่นยำ เล่นลูกทัชบล็อกเล่นลูกหยอดเหนือบล็อกและโจมตีช่องว่างในแนวรับของสหรัฐอเมริกา ได้อย่างชาญฉลาด ช่วงกลางเซตแรกเกมเริ่มเข้มข้นขึ้นเมื่อทั้งสองทีมผลัดกันนำผลัดกันตาม สหรัฐอเมริกาเริ่มจับจังหวะการเล่นของเกาหลีใต้ได้ดีขึ้น บล็อกเริ่มทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่เกมรุกของพวกเธอเริ่มหลากหลายมากขึ้น ไม่ใช่แค่พลังแต่มีการผสมผสานลูกหลอกและการเคลื่อนที่ที่ซับซ้อน เกาหลีใต้ต้องใช้สมาธิอย่างสูงในการรับมือ แม้จะตกเป็นรองในบางช่วงแต่พวกเธอยังแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ ไล่แต้มกลับมาได้หลายครั้งจากเกมรับที่เหนียวแน่นและการโต้กลับที่รวดเร็ว เมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายเซตแรกความกดดันเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ทุกแต้มมีความหมายสหรัฐอเมริกาใช้ประสบการณ์และความนิ่งในการเล่นช่วงสำคัญ เสิร์ฟกดดันจนเกมรับของเกาหลีใต้เริ่มเสียจังหวะ ก่อนจะปิดเซตแรกไปได้ในที่สุดท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องแม้เกาหลีใต้จะเสียเซตแต่ฟอร์มการเล่นทำให้แฟนบอลเห็นชัดว่าพวกเธอไม่ได้เป็นรองจนเกินไป เซตที่ 2 เริ่มต้นด้วยการปรับแท็กติกของทั้งสองทีม เกาหลีใต้เพิ่มความเสี่ยงในเกมเสิร์ฟ หวังทำลายระบบรุกของสหรัฐอเมริกา ขณะที่ทีมจากอเมริกาพยายามเร่งเกมให้เร็วขึ้นและลดข้อผิดพลาดส่วนตัว เกมในเซตนี้มีความเร็วสูงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด การสลับตัวผู้เล่นและการปรับตำแหน่งในสนามช่วยให้เกมมีมิติที่หลากหลายมากขึ้น เกาหลีใต้เริ่มต้นได้ดีทำแต้มขึ้นนำในช่วงต้นจากการเล่นที่มั่นใจและการประสานงานที่ลงตัว เสียงเชียร์ของแฟนบอลเกาหลีใต้ดังขึ้นทุกครั้งที่ทีมทำแต้มได้สำคัญ ผู้เล่นในสนามมีความกระตือรือร้นและพลังใจเต็มเปี่ยม พวกเธอแสดงให้เห็นถึงการสื่อสารในทีมที่ยอดเยี่ยม การช่วยกันปิดช่องว่างในเกมรับ และการสวนกลับที่เฉียบคมสหรัฐอเมริกาต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับจังหวะเกมที่เร็วและการโจมตีหลากหลายของคู่แข่ง แต่ด้วยคุณภาพของผู้เล่นระดับโลก พวกเธอเริ่มกลับมาคุมเกมได้อีกครั้งในช่วงกลางเซต การดวลกันหน้าเน็ตกลายเป็นไฮไลท์ของเซตนี้ บล็อกสูงใหญ่ของสหรัฐอเมริกาปะทะกับความเร็วและความแม่นยำของเกาหลีใต้ หลายครั้งที่ลูกตบถูกบล็อกอย่างสวยงาม แต่ก็มีหลายครั้งที่ลูกหยอดและลูกทัชบล็อกสร้างความสับสนให้แนวรับฝั่งตรงข้าม เกมเป็นไปอย่างสูสีจนแต้มเบียดกันแบบหายใจรดต้นคอ จนกระทั่งช่วงท้ายเซตสหรัฐอเมริกาอาศัยความนิ่งและประสบการณ์ ปิดเกมในจังหวะสำคัญได้อีกครั้ง แม้เกาหลีใต้จะพยายามไล่ตามอย่างสุดกำลัง เซตที่ 3 คือบททดสอบหัวใจของเกาหลีใต้ หากพวกเธอแพ้เซตนี้เกมจะจบลงทันทีแต่สิ่งที่เห็นในสนามคือความมุ่งมั่นที่ไม่ลดลงแม้แต่น้อย ผู้เล่นทุกคนยังคงสู้ด้วยพลังเต็มร้อย เปิดเกมบุกตั้งแต่ต้นเซตเล่นอย่างไม่กลัวผิดพลาดและแสดงความเชื่อมั่นในระบบทีมของตัวเอง สหรัฐอเมริกาก็ไม่ผ่อนเกมเพราะต้องการปิดแมตช์ให้เร็วที่สุด เกมจึงดุเดือดตั้งแต่แต้มแรก แรลลี่ในเซตนี้ยาวและหนักหน่วงมากขึ้น ผู้เล่นทั้งสองทีมต้องใช้พละกำลังและสมาธิอย่างสูง การเซฟลูกยากๆการรับเสิร์ฟที่แม่นยำและการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีกลายเป็นปัจจัยชี้ขาดหลายจังหวะที่แฟนบอลลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับการเล่นระดับสูงที่หาดูได้ยาก เกาหลีใต้เริ่มทำแต้มขึ้นนำในบางช่วงจากความผิดพลาดเล็กน้อยของสหรัฐอเมริกา แต่ทีมจากอเมริกาก็ยังคงรักษาความนิ่งและค่อยๆไล่แต้มกลับมา ช่วงท้ายเซตที่ 3 คือช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดของเกม แต้มต่อแต้มเต็มไปด้วยแรงกดดัน สหรัฐอเมริกาอาศัยความหลากหลายของเกมรุกและความแข็งแกร่งทางร่างกาย บุกใส่อย่างต่อเนื่องขณะที่เกาหลีใต้พยายามต้านทานด้วยเกมรับและการสวนกลับเร็ว แม้จะสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแต่สุดท้ายสหรัฐอเมริกาก็สามารถปิดเกมได้สำเร็จ ส่งผลให้คว้าชัยชนะในแมตช์นี้ไป หลังจบการแข่งขันแม้สกอร์จะเป็นฝ่ายสหรัฐอเมริกาที่ชนะ แต่เสียงชื่นชมกลับมอบให้กับเกาหลีใต้ไม่น้อย เพราะพวกเธอแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการ ความกล้าและศักยภาพของทีมเอเชียที่สามารถสร้างปัญหาให้กับทีมระดับโลกได้อย่างแท้จริง แมตช์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผลแพ้ชนะ แต่เป็นบทเรียนล้ำค่าสำหรับทั้งสองทีม เกาหลีใต้ได้เห็นจุดแข็งและจุดที่ต้องพัฒนา ขณะที่สหรัฐอเมริกาได้ทดสอบความพร้อมและความลึกของทีมในสถานการณ์กดดัน วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2025 ยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวความเข้มข้นและคุณภาพของเกมในระดับสูงและการพบกันระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ คือหนึ่งในแมตช์ที่สะท้อนเสน่ห์ของกีฬาวอลเลย์บอลได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วพลังเทคนิคหรือหัวใจนักสู้ทุกองค์ประกอบหลอมรวมกันจนกลายเป็นเกมที่แฟนบอลไม่มีวันลืม และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ทั่วโลก ว่าบนสนามแห่งนี้ทุกทีมมีโอกาสแสดงศักยภาพหากมีความมุ่งมั่นความเชื่อและการทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริง